สวัสดีครับ วันนี้ร้านเครื่องเสียง PMC นะครับได้ทำการติดตั้งระบบ Apple CarPlay นะครับในรถ Toyota Camry นะครับรุ่นปี 2020 นะครับ เรามีระบบ Apple CarPlay กับระบบ Android Interface นะครับ 2 in 1 ในกล่องเดียวกันเลยครับ ใส่กล่องเดียวนะครับ เข้ากับวิทยุเดิมนะครับ เพิ่มเข้าไปกับวิทยุเดิมนะครับ ใช้จอเดิมนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนจอนะครับ สาเหตุที่เราไม่ได้เปลี่ยนจอเพราะว่าจอเดิมของรถ Toyota Camry เนี่ยมันจะเป็น Panasonic ประเทศญี่ปุ่นนะครับ หรือถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็น Pioneer ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ จอเดิมมันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วมันมีระบบประเมินผลการตั้งค่าต่างๆ ของโรงงานพ่วงอยู่ในจอเดิมทำงานผ่านระบบ ECU ของรถยนต์เยอะแยะไปหมดนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจอออกไปเป็นจอ Android หรือจอยี่ห้ออื่นเนี่ย ระบบฟังก์ชันต่างๆ ในการตั้งค่าของ ECU ของรถยนต์เนี่ยมันจะเสียหายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าให้ใช้จอเดิมนั่นแหละนะครับ แล้วคุณก็มาพ่วงกล่อง เราเรียกกล่อง Android Interface กับ Apple CarPlay นะครับ ซึ่ง 2 อย่างเนี้ยมันเป็นกล่องเดียวกันนะครับ แต่มันทำงานได้ 2 อย่างนะครับ ใส่เข้าไปกับจอเดิมนี่แหละครับ ความคมชัดดีงามมากนะครับ Apple CarPlay ก็ทัชสกรีนได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเล่นเพลงจากจุกอยู่นะครับ หรือจะโทรศัพท์เช็คไลน์นะครับ Apple CarPlay เนี่ยมันเป็นโปรแกรมของ iOS นะครับ มากับโทรศัพท์ Apple เลยนะครับ เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น iOS 14 เนี่ยมันจะมี Google Map มี Spotify มาด้วยนะครับ แต่พอทีมือถือผมเป็น iOS 12 เนี่ยครับ ผมยังไม่ได้อัปเดตมัน มันก็เลยมีมาแค่นี้นะครับ ถ้าเราจะออกจากระบบ Apple CarPlay ไปที่ระบบ Android Interface นะครับ ก็กดตัว Car ตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้า Android Interface ถามว่า Android Interface ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ดู Netflix ได้นะครับ YouTube ให้ 2 ตัวนะครับ มี Play Store นะครับ สามารถลงแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะครับ สมมุติบางคนมีแอปที่ดูหนัง อยากจะดูหนังเพิ่มก็ลงไปเพิ่มได้นะครับ มี Lux TV นะครับ Lux TV ก็คือทีวีดิจิตอลออนไลน์นั่นเองนะครับ ดูช่อง 3579 ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับว่า Lux TV ทำงานยังไงเนี่ยครับ การทำงานทุกอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตจากมือถือของเรานะครับ เราแชร์อินเทอร์เน็ตเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือช่องวันนะครับ เปลี่ยนช่องตรงนี้นะครับ อันนี้คือช่อง 3 นะครับนี่ช่อง 7 นะครับมีทุกช่องนะครับ ตามกสทชนะครับ ถ้าเราจะออกจาก Look TV นะครับ เราก็กด Home นะครับ กดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ จะดู YouTube YouTube มี 2 อันนะครับ มี YouTube Van กับ YouTube ธรรมดา YouTube ธรรมดาจะมีโฆษณา YouTube Van จะไม่มีโฆษณานะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ไวมากนะครับ เพราะตัวนี้เป็น Android 9 นะครับ RAM 4/64 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะเปิดตัวปี 2021 ปีหน้าครับ จะเปิดตัวปีหน้า แต่ว่าเรา test run สำหรับคันนี้เป็นคันแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ได้ RAM 4/64 นะครับ Android เวอร์ชัน9 นะครับ นี่ครับ Netflix ก็ดูได้นะครับ ถ้าเรามี สมาชิกนะครับ นี่จอเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะเอาสีอะไร ตามที่เราชอบเลยนะครับ ชอบสีไหนเอาสีนั้นนะครับ เปลี่ยน wallpaper ได้นะครับ ตัว RAM 4/64 ข้อดีคืออะไร มันคือมันมี EQ มาด้วยนะครับ เนี่ยครับ control ที่พวงมาลัยได้นะครับ เนี่ยครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ข้อดีของการที่มันมี EQ คือตรงนี้นะครับ ที่ทุกคนถามว่ามัน ทำให้เสียงดีขึ้นไหมเนี่ยครับ มี Sound DSP มาด้วยเนี่ยครับ เป็น EQ ปรับละเอียดเลยนะครับ มีเฉพาะใน RAM 9 เวอร์ชัน9 RAM 4/64 เท่านั้นนะครับ มีที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยคือจากเรานี่แหละครับ จากร้านเครื่องเสียง PMC เนี่ยครับ ของเราเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ ที่รันระบบตรงนี้ดูนะครับ เจ้าอื่นยังไม่มีสเปคนี้นะครับ ของเราเป็นเจ้าแรกนะครับ เราจะเปิดตัวเต็มที่คือต้นปีหน้าเนี่ยครับ ต้นปี 2564 นะครับ สักกลางๆเดือนมกรานะครับ โอเค คราวนี้เราจะกลับไป Apple CarPlay ทำยังไงนะครับ เราก็เข้ามา main menu มาที่ CarPlay มันก็จะกลับมาที่ CarPlay อัตโนมัตินะครับ จะฟังเพลงจุกต่อกดจุกไปอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ก็ ฟังเพลงสบายๆนะครับ คราวนี้สมมติเราไม่ใช้ระบบนี้แล้วเราจะกลับไประบบเดิมของรถยนต์นะครับ เราก็กด Audio นะครับ เลือก Source นะครับ เลือกที่ FM นะครับ
สุข พิจารณาอนุมัติโดยเร่งด่วนเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนและผู้เข้ามารับการรักษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมค่ะ
นี่คือระบบเดิมของวิทยุเดิมนะครับ แล้วเราจะไปเข้ากล่อง Apple CarPlay เข้าระบบ Android อีกทำยังไงนะครับ ก็เลือก Source ตรงนี้นะครับ
ต่อไปคุณณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์
เลือก AUX นะครับ มันก็จะกลับมา Apple CarPlay เลย Auto นะครับ กลับมาแล้วครับ เข้า interface ก็เข้าตัวนี้นะครับ ดูหนังก็ จิ้มเลยนะครับ touch screen หมดครับ ไวมากครับ การทำงาน ลื่นไหลดีแม่นยำนะครับ เพราะมันเป็น RAM 4/64 เป็น Android เวอร์ชัน9 ล่าสุด แบ่ง 2 จอได้นะครับ เนี่ยครับ อ๋อผมลืมไปต้องออกจาก Apple CarPlay ก่อน ไม่งั้นจะแบ่ง 2 จอไม่ได้นะครับ สักครู่นะครับ อันนี้เราไม่เอานะครับ เราจะเอาแผนที่ เนี่ยครับ แผนที่เราสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ YouTube เราก็สั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนกันนะครับ กล้องหลังก็ยังทำงานได้ตามปกตินะครับ โอเค ถ้าเราเลิกดู2จอแล้วเราจะดูเป็นจอเดียวแล้วก็ ฟาบเข้ามานะครับปัดให้มันเต็มจอ นะครับ จะออกก็ลูดลงมากดโฮมตรงนี้ก็ได้นะครับ ปิดไปนะครับ เข้า Apple CarPlay อะไรเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับ อยู่ในโหมด Apple CarPlay ก็ เกียร์ถอยหลังทำงานได้ปกตินะครับ ฟังก์ชันเดิมทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ร้านเครื่องเสียง PMC นะครับ 0844644141 นะครับ ขอบคุณครับ